ปัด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 
เมื่อกี้ใครถามหาหวายอยู่นั่นแหละ
ไปเลยไปเลย
ถามหาหวายเหรอ
ไปฝากเขาบ่ลูก
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะไทบ้านนอกเด้อครับ
ละร้อยแล้วว่ะมันมีอยู่บ่ว่าตัว
ไปฝากคนสุรินทร์นะพี่น้อง
พอแล้วครับไหนหน่วยมันสุด
ป้าบอกว่า
มาเคียบนะครับ น้อยนาครับผม
อันนี้บ้านเราเรียกน้อย
พันยังครับนี่
อันนี้น้อยหนาบ้านบอกแม่
โอ้พันสีทองครับขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของทางลุงช่างนะครับ เพิ่นขอซื้อหวายครับ หวายพันยังครับ
หวายขาวจ้ะหวาย
โอ้หวายน้ำขาว เก็บยอดมันไว้ครับ
เอาไปย่าง
ไปแกงอ้อม ครับผม อันนี้เป็นหวายพันธุ์น้ำขาวเนาะ
หวายน้ำขาว
หวายน้ำขาวนะครับ ก็อยู่อำเภอภูพานนะครับคำเพิ่มโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นหวายพันธุ์นี้โดยส่วนมากนะครับ
เมียนค่ะ
เติบโตได้ดีนะครับ ปลูกง่าย ปลูกครั้งเดียวครับ
ปลูกข้างเดียวอยู่ได้50 ปี
อยู่ได้ 50 ปีครับผมส่วนของเขาเองบ่ครับ
จ้า
โอ้ครับผม อันนี้ก็ซื้อกับเจ้าของเนาะ เจ้าของสวนโดยตรงครับ ขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนทางนี้นะครับ ก็ทาง
อันนี้เหรอครับ
โอ้นะครับโอ้โหมีการซุ่มถ่ายอยู่ทางนี้นะครับผม ในส่วนของลุงช่างนะครับ ก็ซื้อน้อยหนาครับมาเทียบนะครับ พันธุ์สีทองอย่างดีครับ <laughs> โอ้เอาไปฝากนะครับ อยู่ทางสุรินทร์นะครับหวายน้ำขาวจากอำเภอภูพานครับทำเพิ่ม ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็ขอฝากในส่วนผลิตภัณฑ์ของมโนมโฮมซับด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะครับ เซรั่มนะครับ TP Coffee TP Coco ครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โซครับ add ไลน์ TP Skin Official นะครับผมรวมไปถึงในส่วนของ
ก็ทีแรกว่า
คอลลาเจนพัทวิตซีนะครับผม
ไม่มีที่ขึ้น
ไปแต่แม่ก็จะไปแล้ว
ไม่ไอ้ตาไอ้คือแดงสั้น
ข้างหลังเนี่ยวิวดีแล้วเนี่ย
ครับผม
นั่งหลังเลยปะ
ครับ
บ้าปะ
ทำไมล่ะ
อร่อย
ผู้ดี
มะเขียบ
ผู้ดีกองอยู่
นั่นน่ะที่ห้อยอยู่นะ
เฮ้ยอะไรห้อยดู
โอ้
ตาดีนี่ลงไป
เอาอัน
ว่าจะเข้าไปใกล้แล้ว
ตั้งตัวไว้
โอ้
เรียกลูกค้า
โอ้โอ้อัน
จ้ะบ่มีแม่มันบอก
บ่มีแม่เนาะ <laughs> ทุกอย่าง
บ่ให้มีแม่อยู่บ่ได้มีแม่
มันต้องไปเรียกเจ้าลุงพันธุ์
ครับผม
อยู่สนใจตัว้
โอ
เห็นทางต่อกับสะดุดตาปั๊บโลด
อ๋อ เอา ขอบคุณหลายๆด้วยสิ
จ้า
<laughs> โอ้อันนี้ก็มี โอ้ มีห้างน้อยมีห้างใหญ่เนาะ
มีหอยปัง
เอาหอยปังก็มี
เออหอยปังก็มีนะ
คุณลุงครับหอยปังก็มีนะครับนี่ หอยปังนี่ขายอย่างไรครับ
โลละ50 บาทจ้า
เป็น
มีจ้าไปปล่อยบ่
เอายกขึ้นดูครับเป็นแบบไหนเนาะ
นี่
ไก่ก็เข้ากันได้
โอ้
ปล่อยได้กินได้ปล่อยได้
ไม่ได้เรื่องหอย
โอ้
ก็ดีแต่ว่าเราเดินทางไกล
โอ้ครับผม
หอยธรรมชาติ
เขา หอยธรรมชาติเนาะ
จ้าหอยธรรมชาติ
ยังมีเนาะ
มีค่ะหอยปังมันจะมีอยู่บ่
อยู่ในเขื่อนนี่บ่
มีอ่างบ้านนี่จ้ามีอ่างเดียวมี
อ่างยังซื้ออ่างนี่ครับ
อ่าง
อ่าง
สามอ่างสามอ่างประจำหมู่บ้านนะ
โอ้อ่างสาม
อันในหลวงเพิ่นเฮ็ดอันให้นะ
ครับผมอันนี้ก็คือเรื่องในส่วนของหอยปังครับ ส่วนทางนี้นะครับว่า
ทำท่ายกให้ป้าถ่าย เหมาร้าน
โอ้จะเหมาร้านบ่
โอ้จะยกไปแล้วก็ขึ้นรถได้
โอ้ครับขอบคุณครับโชคดีนะครับผม
โชคดีเดินทางปลอดภัย
ครับ
สุมีใจอยู่ผู้พานข่อยไปเอา
ครับผม
มาปลูก
ไว้น้ำขาวเนาะ
อยู่มีลายคือจัง
ฝาก ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ
ครับตลอดเส้นทางก็จะเป็นร้านค้านะครับ
เส้นทางเนาะตลอดการเดินทางนะ
เป็นผลิตผลทางการเกษตรเนาะนะครับก็จะมีหวายมี สินค้าเกษตรต่างๆรวมไปถึงครับ ฤดูกาลของเห็ดก็จะเป็นเห็ดเนาะ มันจะขายข้างทางนะครับ
มาเขียบ
เราก็อยู่ในระหว่างการเดินทางครับพี่น้องเราก็
มาเขียบ
ครับผม
อันนี้พอฟื้นนะ
ครับผม
โอ้
นะครับ
โอ้มักอื้อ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 
เยี่ยม เจอเบอร์อื้ออีกแล้วพี่น้อง
ฮะ
โอ้หน่อไม้หน่อไม้
น้ำไม้ขวดป่ะครับ
โอ้หน่อไม้ถุงเมื่อกี้บางใหญ่เลย
โอ้เยี่ยมเลย
โอ้ยเอารถหกล้อ
เอามาอื้อ
มีของ
แล่น
ไปแกง
ฝากนะคะ
น้ำหลังมาแล้ว
โคใส่ไก่สุรินทร์เนาะ
มีของฝาก
ครับผม
โอ้มักอื้อก็เป็นตะแซ่บอยู่ได้มักอื้อพันคางคกนะเคยกินจะบ่ครับนอก
บะอือพันคางคก
ตัวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะมั้
แหมหน่วยใหญ่ๆหน่วยประมาณ7-8 โลหุ่น
โอ้
พันคางคก
เอาพวกไว้ในภูเขา
ครับผม
ก็คือ
บะอือก็คือฟักทองเนาะ
เส้นทางนี้นะครับก็จะจากสกลไปกาฬสินธุ์ครับแต่ว่า
ไม่ใช่ ใช่เหรอพี่
ใช่
อยู่ในระหว่าง
เออบะอือฟักทอง
ฟักทองเหรอ
คือฟักทอง
กลางทางเนาะคืออำเภอ
ถ้าเป็นบ้าน กกอกเขาเรียกมะอู้
กุดบากแล้วก็อำเภอ
อะ
มะอู้
คำเพิ่มเนาะ
บะอู้
มะอู้
โอ้
บักมี่นั่นล่ะคืออะไร
อำเภอภูพานนะครับเส้นนี้นะครับ
บักมี่กับมักขนุน
ถนน
อ๋อเออ
เออ
จำ
อ้าวจิโกสวน
ก็เราจะลัดมาจาก
ภาคเหนือเรียกอะไรบักมี่นะ
ทางโคนนะครับลัดมาที่อำเภอกุดบาก
ขนุนเนี่ยแหละครับ
นะครับก็จะไม่ได้ขึ้นภูเขา
เรียกขนุนเหรอใช่เหรอ
โอ้ถนนเส้นนี้สวยมากเลย
ที่
ไม่มีภาษาพื้นเมืองบอก
ดู
สกลนครนะครับ
ถนนสกลนคร
มันจะ นี่
สมเด็จ
มองขึ้นมองขึ้นนะคะ
ถนนสกลนครสมเด็จกาฬสินธุ์ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข213
นั่น
นี่
โอ้ย
หลักกิโลที่เท่าไหร่ปุ๊
บ่ได้เบิ่ง
หลักกิโลนี่ต้องถามยายสมรยายสมรรู้
หมดเลย
บ่โอ
อยู่กับหลักกิโลตลอดเลย
อ๋อหลัก้กิโล
ครับผม
โอ้โหดูถนนครับ
เดินไปหาเสียงโชคเดินไปหาเสียงโชค
ก็ยังไงก็ขอฝากนะครับ ในส่วนผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับนะครับ
โอ้เหมือนตกหลุมอากาศเลยพี่น้อง
ไงล่ะฮะ
ก็ติดต่อกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับผม 0927947526 นะครับ
ขึ้นเขาเมื่อกี้ขึ้นเขาลงเขาเมื่อกี้
290985655266 นะครับ 0632425644 นะครับ
ครับผมครับ ไปเข้า
0923924458 ครับผม
ครับ
LITP Skin Official นะครับผม
ที่แยกสมเด็จ
อ๋อฝากเลยครับผม
ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ
ที่แยกสมมติเข้าถนนสาย 12 นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ผ่าน
ก็ เดินทางร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ เรากำลังมุ่งหน้าไป
โอ้อยู่นี่งามนอนไหว
กาฬสินธุ์ครับ
คุณนายอยู่นี่งามไหวนะ
โอ้มีร้านค้า
แต่วาย
ครับผม
วายน้อยร้านเมื่อกี้เนี่ย ซอยก็เจ้า ก็ร้อยแล้วที
ใส่เส้นได้ครับ
ของมาขายตลอดแล้วคนก็ผ่านไปก็รู้ก็แวะ เออมีนะ
แล้วอย่าง
ปั๊มนี้เราก็เคยแวะนี่ปั๊มนี้ไทบ้านนอกนี่
ครับผม